ตัวเองเป็นกระเทยแม่จ๋าไม่เห็นหนูเลยอ่ะ
ครับเดี๋ยวได้เห็นอ่ะ อ้าวพิซซ่าอุ่นอุ่นพิซซ่าอุ่นอุ่น
พิซซ่าอุ่นๆมาแล้ว
<laughs> พิซซ่าอุ่นอุ่น เอาพี่
หนูไม่เอาเลือดแม่
ถือไว้ก่อนหนูถือไว้
น้องไม่ยอมเลือด แม่จ๋าหนูไม่ยอมเลือดอ่ะ
เอาโม
ครับ
หนูไม่ชอบเดี๋ยว เอาถ้วยนี้ก่อน
ว่าน้องให้กินไหม
โอ้ยเอาใส่นี่เลย
ม่อนน้องกินไหมสีเขียวๆคืออะไรอ่ะ
เดี๋ยวก่อน กันโอ้ย พริก
โอ๊ย ไม่ถึง ว่า
พีบ้านนอกเออบ้านนอก
ฮัลโหล
เอากินไก่นะ คนบ้านนอกกินไก่ <laughs> คนในเมืองกินพิซซ่า
ด้วยความเร็วที่สูงกว่าปกติมาก ซึ่งปกติแล้ว ไม่ทำแบบนั้นถ้ามีทางเลือกอื่น
ฮะ ไม่เข้ามาลูกยังไม่เล่นก่อน
แม่จ๋า แม่
ครับ
หนูขอรู้อันนี้ก่อน
ครับเดี๋ยวค่อยเล่นลูกเดี๋ยวค่อยเล่นมันยังเช้าอยู่เลย
รู้จักอยู่
ครับ
แม่
เออครับเดี๋ยวค่อยเล่น
ขอรู้ก่อน
เดี๋ยวค่อยเล่น อร่อยไหมน้ำมนต์
อร่อย
อร่อยครับ
อร่อยค่ะ
อุ่นพิซซ่าก่อน
ข้าวกุ้ง ใส่นี่ จังค่ะ นี่สาจ้า ว้าวพิซซ่าหมดแล้ว
พิซซ่าหมดแล้ว
ค่ะ
ไหนแม่ดูซิน้ำมนต์อร่อยไหม โอ้อร่อยค่ะ
ต้องไป เชียงใหม่เมื่อวานนี้บ่าย 3:20 นาที หลานชายบอกนะครับว่าเดินทางกันไป3คน โดยที่
พี่ไม่กินเขาเหรอลูก
ของหลาน ณที่เกาหลีใต้ ส่วนการจะนำ
แม่ทำกับข้าวอยู่ฮะ
ครับ
ให้แม่น้องเหมยตัดสินใจอีกทีหนึ่ง เพราะแม่น้องเหมยเนี่ยทำงานอยู่ที่เกาหลีใต้
นี่ เตาอบของบ้านเรา <laughs> เตาอุ่นพิซซ่าของบ้านเรา เตาอุ่นพิซซ่าแบบใหม่
ก็มอบเงินสินไหมทดแทน200,000
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
อุ่นพิซซ่าครับ
และประธานกรรมการมูลนิธิคุณแป้งนวลพันธ์ก็ยังมอบเงินเพิ่มเติมอีก100,000ให้เป็นทุนการศึกษาของน้อง
มากินกิน
ซึ่งเป็นกลุ่มชาติพันธุ์
พี่นั่งดีๆลูกพี่นั่งดีๆใครจะเอาพิซซ่าอีกบอกแม่นะ
แสดงความเสียใจอีกครั้งหนึ่ง ขณะที่ในส่วนของคนเกาหลีใต้
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday,
คือสื่อเกาหลีใต้รายงานนะคะว่าผู้โดยสารแห่ตั๋วโดยเฉพาะสายการบินเจจูแอร์เนี่ยเกือบ 70,000 ที่นั่งแล้วนะคะ ซึ่งสายการบินเจจูแอร์เองก็ยอมรับว่าตั๋วเครื่องบินประมาณ 68,000 ที่นั่งถูกยกเลิกค่ะ
พี่ยืนดีๆลูกเดี๋ยวจะโดนเตา น้ำมนต์ให้น้องลูกน้ำมนต์ให้น้อง
แล้วก็มีประเด็น เล็กน้อย เอาเป็นว่าเมื่อวานนี้ เป็นกรณี
Happy birthday to you. Happy birthday.
ไม่เล่นกันลูกไม่เล่นกินให้เสร็จก่อน
Birthday to you.
ให้เสร็จก่อนค่อยเล่น
Birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
เบรกรุนแรงมาก
พี่ไม่เล่นลูกพี่ไม่เล่นนะ พี่มากินให้เสร็จ ไม่ไม่
โอ้ยเจ็บ
ไม่
เล่นลูกตักอ่ะ
ครับเล่นก็อย่าไปทำพี่ พี่ไม่เล่นก่อน
แม่จ๋าเล่นทายลูกตักอ่ะ
ครับพี่กินก่อน
อ๋อมามาแม่
นี่ก็คือเสียว
แม่จ๋า เราตักทานได้ไหม
นานแล้วร้อนแล้ว
แม่จ๋า
จ้า
เราตัก แม่จ๋า แม่จ๋าเราตักทานได้ไหม
ไม่ได้ก่อนยังเช้าอยู่
ทำไมอ่ะ
ยังเช้าอยู่ลูก พิซซ่า
อ๋อหืมค่ะ
พิซซ่าน่ากินไหม
จิตามากิน
น่ากินมาก <laughs> ไปกินในนั้นน่ะไปกินในนั้นอามสิอาม อาม อาม
ร้อนอ่ะ
<laughs> ร้อนอามที่อามอาม <laughs> ไม่ไหม้หรอกมันอยู่ในถาด